เรียกกันปากมาถ่ายเลยนะพี่นะเต้นเสร็จไป โอเคได้ครับพี่ครับได้
เลย
เราไม่เคย
นั่งไหนเลยนะ
นั่งที่เดียวอยู่
ที่ไหน
นั่งรวมรถที่เสียกว่านี้
ตกมาดีว่าเลย
ผมก้าว
โอ้
ไปดูที่ทะเบียนตรงหรือเปล่ารถลักหรือเปล่า
นะครับว่าแต่เป็นเขาวิ่งครับ
ก็จำมีหญิงเลยอ๋อ รู้ยังจำได้ในไล่นิวอย่างเมื่อ อยู่ไหน เดี๋ยวเรื่อยอยู่ไหนเดี๋ยวเรื่อย ก่อนเลย
บุคคลเป้าหมาย ซึ่งเป็นบุคคลที่เราได้สืบทราบแล้วว่า มีพฤติการในการนำอาวุธปืนมายิงในเมืองในเขตเทศบาลนครตรัง นะครับก็มีกลุ่มแก๊งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ขับกวนเมืองตอนนี้เราปราบปรามค่อนข้างจะเข้มงวดอย่างที่ผ่านมาเราปราบปรามโดยเฉพาะอาวุธปืนได้8กระบอก9กระบอกแล้วนะครับก็จะรีบติดตามจับกุมให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อความสงบสุขของประชาชนในเขตเทศบาลเมืองตรังครับนะครับอีก สักหน่อยนิดนึงนะ ตรงนี้ ไง อาจารย์ รู้สึก